ดีค่ะ มื้อนี้เป็นบรรยากาศขนข้าว อะไรนี่
ลักเขาไปค่ะ
อันนี้ครีเอเตอร์เหรอ สองเคียงเลยติ
เอาผู้เดียวแคนๆ เนี่ย ตรงเนี้ย เอาผู้เดียวแคนๆ ถามมาแย่ง
แอดมินนุ
แอดมินนูป่ะ
โด่งไม่จำเป็นแล้วต่อไป
อีหยังนี่ เฮ็ดหยังนำหมู่ก่อนดิ
นี่เด้ ได้ละสอบหนึ่งนี่
โอ้
น้องฟิล์ม
ฟิล์มทำอะไรบ้างเนี่ย
ทำไม่เป็น
ต้องเฮ็ดใหม่เพื่อได้เผยข้อมูล
นี่ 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 เออ เออ เร็วๆ ฝนย่อยอีกแล้ว น้องรอเรนถึงวันไหนนี่
เมื่อคืน
กี่โมง
ตอน 3 ทุ่ม
เอารถยังมา
รถพี่เดวิด
อ๋อ เดวิดก็มาแล้วแม่นบ่
มาแล้ว
ฮะ
ผู้ใดคนลงไปว่างหันให้เขาเจ้านับนั่นเด้อว่าได้จักสอบ
ลากไปขายบ่ได้ติ
อันนี้มันอยู่ในแผนการ
<laughs> โอ้
เอาบ่ได้อันนั้นอยู่แล้ว มันอยู่ในแผนการเขาอยู่แล้วนี่
โอ้
ม้วน ม้วน นับไปเด้อว่าได้จักสอบ ม้วน
คันนับกันเลยสิโปว่าข้าวเสียไปจักสอบ เออ เอาเฮ็ดสามสาววาไรตี้ ต้อมเขาก่อนตัวลูก ต้อมเขาก่อน เออ ต้อมเขา อันให้ตักกะตัก หนูกะต้อมเขาให้เขา มันจังไว โอ้ย ตาตา รีบทำเถอะ ก้มลงตาให้มันเต็มไม้เต็มมือแน่ เออ อันนี้ก็เฮ็ดจังเฮ็ดหยังนี่
แอดมิน แอดมินว่าได้กี่สอบ
ไม่ต่ำกว่า 30
ไปกะว่าได้ดอก เข้าหลายประเด็น
ใช้เฉพาะในฟาร์ม
ประมาณนะ ประมาณเท่าไหร่
ประมาณหมดนี่หรอ
ประมาณ 50
ประมาณ
ถึงไหม
เท่าไหร่
80 ล่าสุด ถ้าน้อยๆ นะ ประมาณ 85 80
ประมาณนั้น
น้อยนะ คือได้น้อยนะ 85 เนี่ย
อันนี้คือข้าวใหญ่มันบ่ หรือข้าวดอก
ข้าวเดียว ถ้าหมด
โอ้ยเร็วๆแน่ คำเรียกเร็วคำไปเอาถังมาตักลูก คำนี่แอปสวยเนาะ
ใส่แล้วค่ะ
บอกพื้นค้นพร้อมบัดนี้เอา โอ้ยกูเริ่มคาย เริ่มซักจะคายแล้วล่ะรู้สึกว่าจะได้ อาบน้ำอีกจักรอบนึง
บ่อาบ น้ำบ่มา หนาวมื้อนี้บ่
อาบน้ำบางหันนั่นล่ะแต่ว่าเริ่มคายแล้ว โอ้ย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  เออว่าแม่ว่าแม่
คือมาอยู่ดอนเพิ่น
<laughs> แล้วไปใส่มา
เรียนน้ำใหม่น้ำไหล
<laughs> น้องใบเตย อยู่บ้านเฮ็ดอยู่บ่หนูเวลาอยู่บ้าน
เนี่ยคือกัน
เฮ็ดคือกันแม่นบ่อ๋อ เอาผัวกับเมียหยอกกันบัดนี้เอา ตาตารีบๆเร็วๆฝนย้อย
เอาคือว่าเอาไส้ให้มันกิน
เฮ็ดผู้เดียวได้นี่ ถอกเองใส่เองยอกเองพร้อมเก่งบ่ลูกสาวเจ้า จับจีบบ่
เขาเก่งอยู่แล้วนอกจากแอดมินแอดมินบัลเลิศ
<laughs> เป็น
แอดมินกินข้าวมื้อละสองจานสามจานเฮ็ดจั่งใดบ่เก็บซอยหมู่ มีแต่ถ่ายโอ้
เอาไว้กระมู
เราเอามันไม่ไอ้ดูไปนี่นี่นี่เนาะ
มือละ80
เออ ความกินข้าวว่า
แม่ แม่ยายตาเด้อกินดูข้าวหมู เออ
กินดูกับเฮ็ดนะคะนี่ค่ะ
เฮ็ดหยัง ยืนจับสอบเข้าแมว
นี่เลยค่ะ
เม็ดที่สามแสน
อิหยังนั่น ห่วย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 นี่ได้อยู่นี่
บ่มีหยัง
เฮ้อ บักขาม ส้มบ่
ก็ยังว่าบักขาม
อะไรดิ อะไรฟิล์ม
จับจีบ
แต่เล็บจะพังค่ะ
อยู่ใส่แนวมันน่ะ
อ๋อคือเอ็นเขาเฮีย
มันเฮียเอง
ลงย่างไปเอาไหมยาย
เอายัง
แนวมันนะ
น้ำตาตาแม่หนีไว้บักลายแมว เด้ พี่แบงค์มาจากไหนทำไมเพิ่งเห็น
ไปทานข้าวมาค่ะ อันนี้ลองทำดูค่ะไม่เคย ว่ามันเป็นยังไงเลยลองทำดู
เรียนรู้วิถีชาวนาบ่
อันนี้ปักหนึ่งแล้วนะ
วิชาเกษตรกร
แน่จะว่าแม่ดีอะไรอีสาวไปจัดการ
เทศไหมลูก
อ่านค่ะ
ครับ
คืออยู่นอกแพ้กับนี้
ช่วง
ตะกุ้งกระสอบพ่ออยู่บอกที่อะไร กระสอบพ่ออยู่บอกที่อะไร
ถึง100สอบไหมเนี่ยพี่เอก
ร้อยสอบอะไรตอนนี้มันเบิ้งแน่นี่ เบิ้งมา
กินหยังไม่ได้กินหยังได้ล่ะ
โอ้ยตากหลายหลาย
อืม
บ่มีน้ำอยู่ตรงกลาง
ว้ามาถึงก็เริ่มเลยเหรอ
ใช่ ไปรับเพื่อนสาวมา
เพื่อนสาวไปไหนมา
เพื่อนสาวติดลมกับหมอลำไง
เอ้าเหรอ
ไม่ได้กลับมาแล้วหมด
<laughs> ขายเขาออกสื่ออีกแล้ว พี่ว่าบ้านได้เห็นอย่างอยู่เด
อะไรคะ
ยังไม่เห็นทำอะไรเลยค่ะ
ฝ่ายสนับสนุน
อีฮิวแบก
เออสนับสนุนช่วยเพื่อน
ดึงดึงดึง
อืมพี่น้อง ฝนกระตก นะครับตั้งเด็กพากันเก็บ บางส่วน นะครับออกไปกินท้องนอกอยู่เพราะมันเป็นช่วงเที่ยงนะครับ
เอาไปจ้ะทดสอบเด้อออกไป เดี๋ยวจะพาไป
เอาออกไว้ให้ผู้นี้เลยเด้อสักสามสอบ
ครัวหนูชาน่ะไปเลยสิบ
เบิ่งแอดมินนะตื่นมากินข้าวแต่เดือดฝุ่น
<laughs> พี่ว่าดามยักหัว
บอมันก็เสียนี่ไง
เสียงที่คุณได้ยินทุกเช้าในบ้านพักศิลปินภูไทคือเสียงอะไร
เสียงแรก
โย
<laughs> ลาขอโทษ <laughs> คันมือไหนบ่ได้ยินรู้สึกขาดขาดบ่
บอกูสบายหู
เงียบเงียบมือนั่นนอนแสบอีหลี
<laughs>
แต่กับบ่ได้ยินจักที
อืม
ผู้ใดพี่
โอ้ยจานเจ้าเบิดไล่แล้วล่ะ
ฟิล์มถามฟิล์ม ไหนยิ้มด้วยสิยิ้มด้วยเวลาทำ
ไม่
เราต้องเสพความสุขไง
ความสุขอะไรจะเป็นลมตายไปอีกหรอก
<laughs> นะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผมกับบรรยากาศการเก็บข้าวตากฝน อืม นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ